การครอบแก้ว การครอบแก้วนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ดังนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก้วที่เป็นทำมาจากแก้วเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเด็กน้อย หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการใช้แก้วนี้ไม่ได้นะคะ เราจะใช้เป็นแก้วพลาสติกนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ การที่เราใช้แก้วครอบบริเวณผิวหนังนั้น หลักการคืออะไร ก็คือทำให้แก้วเนี่ยเป็นสุญญากาศด้วยการลนไฟค่ะ จากนั้นพอครอบที่บริเวณผิวหนังของเรา ผิวหนังของเราก็จะถูกยกขึ้นนะคะ เลือดแล้วก็กล้ามเนื้อก็จะถูกยกระดับขึ้นนะคะ ทำให้การไหลเวียนเลือดเนี่ยดีขึ้น เป็นการกระตุ้นระบบกล้ามเนื้อ ฮอร์โมน แล้วก็ระบบประสาทด้วยนะคะ การที่เราใช้ครอบแก้วเนี่ยรักษาอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการขับพิษร้อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ร้อนใน ไอ หรือว่าปวดกล้ามเนื้อนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือที่สำคัญก็คือระบบฮอร์โมนแก้ปวดประจำเดือนนะคะ หรือว่ากระตุ้นความที่อาหารถ่ายถ่ายไม่ดีหรืออาหารย่อยไม่ดีก็ช่วยได้นะคะ การครอบแก้วเนี่ยมีประโยชน์หลากหลายเลยนะคะ แล้วก็ดูแลได้ตั้งแต่เด็กสตรีคนชราเลยนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของผิวหนังอักเสบ หรือว่ามีแผลเนี่ยก็ต้องแจ้งให้หมอทราบก่อนนะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่าค่ะ